พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกผิดเรื่อง ลาภานุตตริยะ การได้นี้ยอดเยี่ยมกว่าการได้ทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายก็ลาภานุตตริยะเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมได้ลาภคือบุตรบ้าง ภรรยาบ้างทรัพย์บ้างหรือลาภมากบ้างน้อยบ้างหรือได้ศรัทธาในสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิด ผู้ปฏิบัติผิด ภิกขุทั้งหลายลาภนี้มีอยู่เราไม่กล่าวว่าไม่มีก็แต่ว่าลาภนี้นั้นเป็นของเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับเพื่อสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานภิกขุทั้งหลายส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่น มีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมได้ศรัทธาในตถาคตหรือสาวกของตถาคต การได้นี้ยอดเยี่ยมกว่าการได้ทั้งหลาย ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไร เพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญาณธรรมเพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ภิกขุทั้งหลายก็ที่บุคคลผู้มีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นมีศรัทธาไม่หวั่นไหวมีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมได้ศรัทธาในตถาคตหรือสาวกของตถาคตนี้เราเรียกว่าลาภานุตตริยะ ก็ลาภานุตตริยะเป็นดังนี้สาธุสาธุ